นี่ครับน้องชายโอ้โหนี่ก็เห็นเขาบอกนะทองบูญเนี่ยสไตล์เหมือนในอะไรนะ, <Chic ano. S 1> ะชิคานับอ่าได้หรือว่าอะไรอะไรสรารคามที่ทุกอยาก่าง<ม>วินดีเซลสรารคามนี่ครับก็เป็นทองบุญเป็นไงน้องชายล่าส,สุดครับก็ล่าส,สุดก็ สองสองไฟติดเลยนะโบนัสใช่ครับโอเคแล้ววันนี้เป็นไงเข้าพิ่งกลับเข้าค่ายมาแต่ก็ยังไม่ทันพร้อมที่จะซ้อมหรอกเนาะใช่ครับวันนี้ก็มีสัมภาษณ์ทางรายการวันมีสัมภาษณ์ทางรายการวันใช่ไหมนี่ก็เป็นพันบูนะครับพันบูคนใหม่ของค่ายพีเคเลยครับนี่ทองบูนดูรอยสั่นดูสไตล์การแต่งตัวนี่โอ้โหแน่นอนอ่ะแล้วมือเป็นไงน้องชายมือก็มือเจ็บนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับเจ็บนิดหน่อยก็เป็นเปือกกร่อนเนาะใช่ใช่ครับ เอฟซีก็ถามมาเยอะว่าท้องพูนเป็นไงบ้าง <c oughs> เห็นเห็นเมื่อตอนที่สัมาษณ์หลังเกมว่าเห็นเข้าเปลือกที่มืออาการเป็นไงบ้างทางรุางกายก็ตอนนี้ก็ดีดีดีเึ้นเยอะแล้วครับก็เดี๋ยวต้องพักร่างกายสักพักพัรับมันหักมันอะไรไหมครับมันไม่หักครับมันหลุดข้อต่อนิ้วหลุดครับอ๋อแล้วแล้วหมอบอกว่าไงครับผลเอ็กซเรย์ก็หมอก็ดึงดึงดัดจัดกระดูกให้ครับนี่ก็ หมอบอกแล้วใช่ไหมครับใช่ครับหมอบอกก็พักประมาณก็ร่วมๆเดือนถึงจะค่อยๆกลับมาซ้อมได้เนาะใช่ใช่ร่างกายก็กำลังดีนี่ก็เป็นทองพูนครับอฝากเแฟนขลับเอฟซีหน่อยครับคุณครับก็ฝากเแฟนขลับเอฟซีก็ช่วยเป็นกำลังใจติดตามผลงานด้วยของคุณไม่น่าด้วยนะครับก็ว่าจะมีลูกไหนออกมาโชว์อะไรออกมาโชว์ก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ฝากเอฟซีที่ติดตาม สู้ๆตู้สอครับตู้กับน้องมาชิงกันเราก็สู้กันเต็มที่ไม่มีเป็นศัตรูกันตกรางก็ต้องมาต้องกันครับนี่นี่ก็เป็นนี่เดือดสไตล์ครับวินดีเซลสารคามนะครับนี่โอ้สุดยอดครับน้องชายขอบคุณมากครับก็ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ

สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับหมอสวัสดีครับโอ้เป็นไงครับทองคูณสองไฟชกไม่ถึงนาทีสิทธิ์รักปื้มพื้มมากครับโอ้สองไฟนี่เจ็ดแสนครับโบนัสโอ้โหอาจารย์บอกใจกันเด็กเลื่ครับไอ้ไอ้ลูกซ้อมนี่หมัดหมัดไหนครับอาจารย์ก็ของทุบซ้ายแหละทุบซ้ายใช่ไหมครับทุบซ้ายนี่ลูกซ้อมไปอาจารย์เลยว่าโอ้โหลูกซ้อมเลยครับอาจารย์ปุ๋ยด้วยผมด้วยก็อาจารย์ปุ๋ยด้วยอาจารย์เด็ดดวงด้วยก็ช่วยกันช่วยกันทำนะอาจารย์เนาะนี่ก็โอ้ขสมัยก่อนนี่ไม่ต้องบรรยายโอ้ เอ้าก็ทองพูลสองไฟนี่เจ็ดแสนไม่รวมค่าตัวนะอาจารย์นะโอ้โหสุดยอดแลนะนะอาจารย์นะสุดยอดถือว่าแบบว่าสุดยอดมากทางของเขาเนี่ยอาจารย์นะทำขาดแล้วครับมาถูกทางครับอาจารย์เดี่ยเย่ครับเย่มีเย่ด้วยนะครับนี่ครับก็เป็นเทรนเนอร์ของเจ้าทองพูลนะหรือว่าวินดีเซลสารคามนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมเขียนแว่นโผานะครับเมื่อกี้ก็ได้พูดคุยกับเจ้าทงคูนดีเคแสนชัยหรือว่าที่เดิมก็เป็นทองคูณเพ็นกตอตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้พีเครับได้พูดคุยกับเทาคูนไปล่าสุสดนี้ก็ชก2ยกในวันลุมพนีเนี่ยสองยกยไม่ใช่2ยกขออ,อภัยครับ2ไฟไฟไม่ถึงนาทีไฟแรกนอกอ้องทูมารุ ใช้เวลา30วิแล้วก็ไปที่2ล่าสุดนี้นกเจ้าเพชรมงคลศูนย์กรายหุ่นต้มครับใช้เวลาประมาณ20วิสองไฟไม่ถึงนาทีรวมกัน50วิโอ้ถึงว่าสุดยอดมากครับแล้วก็ได้พูดคุยกับอญญาจารย์ในดวงปอพง,งสว่างคนระับถึงกับถึง,ถงหมัดหมัดที่แบบว่าหมัดทุกซ้ายที่ล่าสุดเอาชนะเพชรมงคลไปครับแล้วก็ว่าโบนัสไป3ับแสนห้าหมื่น 50, บาทครับสองไฟก็รวมประมาณ7จ็ดแสนบาทครับ เราถือว่ายอดมากนะครับเจา้าทองพูนเนี่ยหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะครับให้กับช่อง YouTube พันเอกพันโท์พีเคช anel นะครับแล้วก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับเทปพันเอกพันโุ์พีเคครับฝากไปกดติดตามกดซับสไครต์กันด้วยครับขอบคุณครับ